สวัสดีค่ะรถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซอยอุดหนุนจุนเจือนะ หอมแขก กระเทียมมะเขือเปราะ เอ้ยมะเขือยาวพูดผิดค่ะขอโทษด้วย แตงร้านนะลูกใหญ่นี่เป็นแตงร้านจ้ะ แตงร้าน แตงกวา อันนี้มันไม่ค่อยสวยใส่มัดยากแต่เริ่มแรก มันไม่ได้ได้แล้วละระดับกัน ถ้ามัดอย่างเดียวก็ได้ระดับพอดี ก็จะสวย เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องพรุ่งนี้รถพุ่มพวงจะออกขายแล้วจ้า มีหน่อไม้สดหน่อไม้สดน้ำปลามันสิไหว้เด้อพี่น้อง ขึ้นสูงแล้ว อื่นยายก็สิแกงอีกละ อืม หวานต้ม พอดีแล้วเขาหลานเอาถ่านมาให้ ต้มถ่านยามลืมมันก็มอดไปเลยเนาะ บ่ต้องไหม้หม้อ <laughs> คันต้มแก๊สนี่ไหม้หม้ออย่างเดียวเด้ลืมคาไลฟ์สด หลายอันหลายอย่างนะคะ แกงคนเดียวก็กินผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้ก็กินหมดไปแล้วหม้อหนึ่งแกงหน่อไม้ กินผู้เดียวกินจนหมด บ่หมดมื้อนี้มื้ออื่นก็กินอีก กำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย หาคอนเทนต์พี่น้องหาคอนเทนต์ ก็สิบแปดนาทีโดนเติบเด้อ แตงกวา หลายอันหลายอย่างจ้า มาเอาหน่อไม้ไปแกงเด้อพี่น้องเอ้ย หลายอันหลายอย่าง บางคนมันก็แกง ใส่ผักหลายๆ ใส่บวบ ใส่ฟักทอง ใส่ ยอดอันนั้นอันนี้ แต่ว่ายายบ่เอา ยายบ่มัก ยายมักกินหน่อไม้ก็คือหน่อไม้ไปโลด ใส่ผักนางตู่หรือผักกะแยงเข้าไปแล้วก็คุยโลดบาดนี้โอ้ยแซ่บหลาย แต่คันกินจั่งซั้นกินเล่นกินกับข้าวบ่เป็น <laughs> ยายจำลองก็ได้เนาะ เกิดโดนแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่า คือว่าเนาะมักไผมักมัน มักอีฉันต่างหาก จ้ะผลไม้ผักสดเดี๋ยวดูผลไม้ด้วยกัน อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ อันนี้พริกขี้หนูถุงใหญ่ โลละเจ็ดสิบบาท มีหน่อไม้ต้ม มีมะนาวอยู่ข้างล่างมะนาว แตงโมจ้าแตงโมตอร์ปิโดนะเนี่ย แตงโมตอร์ปิโดอยู่ข้างในก็เป็นฝรั่งกิมจู มันออกเหือ ถุงบ่ได้เจาะบ่หคือออกเหือ ธรรมดาออกบ่ออกเหือจั่งซี้เดะ สงสัยยายบ่ได้เอาอันเจาะให้เขามั้ง มีแอปเปิ้ล อันนี้เป็นน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าลูกใหญ่ๆอ่อนๆ เต้านะคะ มีลองกอง มีส้มน้ำตาลหวานๆมีเห็ด เนี่ยเห็ดอยากแกงใส่หน่อไม้ก็ได้แต่ยายไม่ชอบ ยายชอบกินเห็ด กระด้าง เห็ดขอน เหนียวเหนียว พี่พี่น้อง พริกขี้หนูสด หลายอันหลายอย่าง รถพุ่มพวง มื้ออื่นก็สิแกงสิมักบักเขือพวงนี่ล่ะ เอามะเขือพวงไป ไปใส่ ใส่แกง เคี้ยวแตกเปาะๆแซ่บหลาย มีหอมแดงนะคะ หอมแดง พริกหยวกพริกยำ พริกขี้หนูแห้งก็มี มะเขือเปราะนะคะ ใครอยากกินแกงกินซุปก็ได้ เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยรถพุ่มพวงก็เป็นจั่งซี้แหละเป็นพุ่มเป็นพวง รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้านะคะ พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าค่ะ พรุ่งนี้เช้ารถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า โอ้คลิปแปดนาทีนี่ก็โดนเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายจนเมื่อยพู้นเดะ พร้อมออกขายพรุ่งนี้เช้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ